ทุเรียนถูกว่าทุเรียนถูก140 140ลูก140
เอ้ยโล140 บาทเลย
อ๋อนึกว่าลูก140เราแกล้งหยอกพ่อค้า <laughs>
พ่อค้ายิ่งติด
กลายเป็นเรื่องเลยขึ้นพุ่ง ลูกนึงกี่โลอ่ะ2 ลูกโล
ลูกละโลก็มี
ลูกละโลก็มี
2 โล ได้กินเนื้อแบบไหนบอกได้เลย
ก็บอกว่าลูกละโลก็มี3 ลูกโลก็มี นี่ไง3 ลูกโล2 ลูกโล <laughs> นี่เป็นอะไรที่ก็คว่ำก็ขวางไว้ทำไม อันนี้ดูแล้วเป็นเย็นหรือเปล่า อันนี้สีทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
สี
น่าจะสุกจะนิ่ม น่าใกล้จะนิ่มอ่ะ
อะไรนะ
อันนั้นน่าจะออกจะนิ่มๆ
เขาบอกว่าน่าจะออกนิ่มๆนิ่มเนื้อหวานไหมอ่ะ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นเย็นนะ ลูกนี้ประมาณ2 โลได้ไหม ฮะ ไอ้หนู ลูกนี้2 โลได้ไหม เดี๋ยวเราพิสูจน์ไปชั่งดู ฮะ เคาะเดี๋ยวค่อยเคาะเราพิสูจน์อยากดูชั่งดู แค่อยากรู้ก่อนขั้นแรกค่อยเคาะ ประสงค์โลครึ่งประตูปฏิถัง300 กว่าบาท ประตูปฏิถัง2 โลครึ่ง คิดเป็นเงินก็2 โลก็280อีกครึ่งหนึ่ง70 350เอามาหนังวันแล้วโอ้โหโห นี่เอานี่กว่าปลาล่ำปลาเล่มไปไหม จะกินไหม จริงๆไม่สมควรกินนะไม่สบายอ่ะ เดี๋ยวไปใต้ไปกินที่ใต้ให้หายไข้ก่อนตัวร้อนจีเลยกินไหมจับถึง ไม่เป็นไรนะหนู เพลงทั้งนั้น ไม่ใช่ไม่มีตังค์แต่ว่าไม่สบายอย่าให้เสี่ยงเลย ตลาดก็ตลาด ไม่สบายอยู่ครับพอดีว่า ถ้ากินแล้วไม่สบายชักแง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 กตายคาปากกินทุเรียน อร่อยปาก แต่เดือดร้อนคนใส่ลง <laughs> เอาคนใส่ลงยกยากอ่ะ ตลาดครับตลาด ผมก็เดินหยอกเล่นพ่อค้าแล้วคนดูก็อย่าไปคิดมากอีกนะ นี่ของทอดดูนะชิ้น6 บาทนะ น่องไก่ชิ้น6 บาททอดแล้ว เอาไม่เอานะ คนเดี๋ยวนี้หัวสูง ไม่ชอบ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  นี่ตลาดตรงนี้ของ เราไม่มีรถใส่ โหมะม่วงนี้โล20
เขียวใหญ่ค่ะ อร่อยมากเลยนะ
เปรี้ยวไหม
มันจะอมเปรี้ยวอมหวานคือ
มันจะไม่หวานมากพี่ถ้ามันสุกไม่หวานมากแต่มันอร่อย
มัน
โอ้ละลูกละโลเนี่ยเบอร์
ลูกวางกับโลอ่ะ
ก็เกือบโลอ่ะ
โอ้โห
นี่ลูกเล็กแล้วนะ เพราะรุ่นที่สองแล้วค่ะ
ใหญ่ขาย
น้องจ้างดูพิสูจน์
เดี๋ยวต้อง
ประตูไปสั่งโลครึ่ง
มาฝาน
ชอบโค้งๆหลายน้องเนี่ย ท่าโค้งๆนี่ประจำเลยประจำท่าเลยนะ
นั่งดูเลย อร่อย นี่ผมขาย
นี่โลครึ่งแล้ว
แล้วเอาไปขายยกกระบัตรหมดไปเยอะนี่ขายถูกกันนะสวนเองไง
2 โลเป๊ะพอดี3 ลูกเป๊ะมาลูกขึ้นเลย
ได้เลย
เปลี่ยนลูกไหมฮะ
ได้นะ
เปลี่ยนเป็นลูกนี้ไหมฮะ
แก่ทั้งคู่
ได้แล้วอย่าเรื่องมากเลย
เอาเถอะเอาเถอะพี่เปลี่ยนได้
ไม่เอาไม่เอาเอา2 โล40 บาท
อันนี้ลูกเล็กมันนะ
สแกนจ่ายได้ไหม
ได้
ได้ค่ะเดี๋ยว
โอเคดูแม่ค้าก็น่ารักนี่พ่อค้าก็น่ารัก
ได้
ตลาดลงเกลือ
ครับผมเอา
พ่อค้าน่ารักคนที่ไหนฮะ
ดำคนราชบุรีครับดู
คนลาดลี่ลาดลี่อยู่ตรงไหนลาดลี่
พอนี่ปฏิบัติกัน
ลาดลี่อยู่ตรงไหน
ราชบุรี
ปากท่อ
มันสิง
ดำเนินสะดวกบ้านสิงห์
อ๋อไม่นึกว่าจะสแกนจ่ายนะคะ
ไม่ให้ตังค์ไปแล้ว อันนี้จะให้ชิมเหรอเดี๋ยวทำท่าทำทาง
ผมไป5 บาท
ใช่ใช่หนูจะ
อ๋อแม่ค้าน่ารักจังเลย
5 บาท
คนลาดลีคนลาดลีตั้ง2 คนไหม
ขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
ปากอยู่บ้านสิงห์บ้านสิงห์อยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆปากบ้านเพลง
เนี่ยอยู่บ้านสิงห์เลยค่ะ
บ้านสิงห์โพธารามครับ
อ๋อโพธาราม
เนี่ย แหล่งทำ
แต่ว่าอยู่ลาดลี
เดี๋ยวหนูจะฝานให้ชิมมันอร่อย
ไอ้ยาน่ารักชิมพิสูจน์เลยอ๋อเก็บปอกแล้วหนึ่งเก็บปอกแล้ว
ต้นในบ้าน
ในบ้านเลย
ต้นในบ้านนั้นเราซื้อมาจากสวนไง
ไม่ค่ะ
ไม่
มีสวนเอง
ว้านั่นเราซื้อจากสวนเลยตั้งนั้นน่ะ คนแถวนี้อากาศดีอ่ะแถวปากท่อแถวดำเนินสะดวกโอ้ยต้นไม้เยอะแยะน่าเข้านะต้นมะม่วงต้น
ให้ชิมเลยเพราะว่ามัน
มะพร้าวอ่อน
มีคนใต้
กดตาย
อ่า
มาเลยเราขับรถใกล้กล้องแต่นั้นพอเรารู้จักพี่ อย่าน่ารักจังเลยไม่กล้าคนนี้ขอให้รวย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 
ครับ
ดูแลสีสันน่ากินแต่ของแกน่ารักนี่
พี่คะ นี่ต้นเดียวกันนะคะแต่ว่ามันเป็นลูกเล็ก
เราไม่มีรถ จับอันนี้ที่นอนนานเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยถ้ามันแก่มันก็จะเป็น
ที่นอนได้หรอ
อันนี้ก็คือรสชาตินี้เลย
300 กว่าบาทครับ
เราของเต็มรถหมดเลย เสียดาย
พอได้ไหม
ทุกมาปั้นไม่มีที่
คิดหน่อย
มันจะไม่หวานมากแล้วมันก็จะไม่
จอดแล้ว นี่รวยจัง
มันไม่หวานมาก
เปรี้ยว
นี่รวยจังเลยน้องของแก กินจากสวนเลยนี่แล้วดู
อ่า
น่ารักจัง ผมก็เคยขายของทางตลาดเนี้ย เลิกแล้ว เนี่ยตาเสียรูปเป็นเงินแล้ว
ขายอะไร
จริง ขายไม่มาขายเท่า หลายอย่าง ขายแล้วจัง
ที่ค้าขายมันก็ต้องอย่างนั้นนะ
เบื่อ ซื้อ2 ล็อกในปลาไป300นะ
ใช่ค่ะ
ลุยอีกเว้ย ขาย
300 บาท
ไม่ถูกที่ไหน
มันก็ล็อกอะไรซื้อป่ะ
แล้วค่าน้ำมันรถ
ผมว่าไหมครับนะโล 20ขายถูก
มาจากบ้าน
ดีอร่อยนี่นี่ป้าดู
นะ โลเองนะ
หนูขายไปเยอะแล้วนะ
นี่ ป้าดิป้าดูปู
ลองชิมดูลองชิมดู
อายุมากหน่อยซื้อ
หวานจริงนี่ผมซื้อไป2 โลแล้วนะ3 ลูกของแกดีอะดีกว่าไปซื้อที่
เขียวใหญ่
ในห้างเราเหี่ยวไป
หมดแล้วหมดเลย
โอ้ในห้างแพงด้วยแล้วก็เหี่ยวด้วยเพราะมันนาน
ลูกสวย
จัง ก็เปลี่ยน
เดี๋ยวนี่2 วันก็สุกนะอยู่บ้านมีแบบสุกแต่
เปลี่ยนได้พี่เปลี่ยนได้มา
จัง
หนูไม่ได้เอามา
มันมีสอง
พอแล้วพอแล้ว
ชิมเลยค่ะ
นี่อร่อยมากเลยของ20 บาทมีที่ไหน
โลละ 20 บาท
เมื่ออะไรครับ เขียวใหญ่
เขียวใหญ่
ไม่รู้ว่าหวานเอาไอ้แกชิมดิไอ้แกชิมไอ้พี่ก็ชิม อ่ะเราไปก่อนเราจ่ายแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม อร่อยจริงๆอ่ะของชาวสวนอยู่บ้านสิงห์ ไปทางว่าโพธารามบ้านสิงห์ เอาไหมเนี่ย เอาไหม ถุงเท่าไหร่เนี่ย ถุง20เอาไหม
ยายอยากกินอะไรอ่ะ
มาเจ้าเสือ เนี่ยขนมโค
เอาอะไร
ขนมโค แล้วก็
รวมไม่มันมีรวม
ลูกขนมชั้นก็มีนะ
ไม่มันมีรวม
เอารวมมันก็ได้เอา ถุงเดียวก็พอแล้ว ไขมันในเส้นเลือดพุ่งปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ด แก่แล้วต้องระวังตัวจริงไหมพี่ กินพอล่ำพอรู้จักว่ากินเมื่อก่อนโอ้โหซื้อเห็นกับร้านแบบนี้นะจิบจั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 บเดี๋ยวนี้ไม่กล้าแล้วแก่แล้ว พุ่งปรี๊ด โอ้แตงโมแตงโม น่าทื่อขนมจีนนะ แต่ว่านั่นแหละมันลำบากเดี๋ยวกว่าจะถึงบ้านแล้วเนาะ
ช่วยก็ต้องวิ่งไปหา
นี่ตำขนมจีนกินกัน แตงโมแตงโมสวยๆหวานแดงวิ่งไหมโอ้โหดูดิแตงโมแตงโมแตงโม จะเอาไหม
โลละ 50 เลยนะ
20 บาท ลูกนี้ฮะ
ลูกละ50เลยนะครึ่งลูก25
นั่นใน25 25เอาทักซี่20อันก็ได้ประหยัดตังค์ เนี่ยดูสีนี่นี่ลูกนี้ซีกนี้20 บาทเนี่ย เอาไหมซีกเดียว ถือว่าเอาสัก ลูก เอาตั้งลูก
ลูกก็ได้
เดี๋ยวไปผ่าให้ป้าก็กินด้วยคนละครึ่ง ป้าพันเดี๋ยวก็หาเราใจได้ใจดำเรา ลูกนี้อ่ะมันเขียนว่าไง40เหรอลูกละ50เหรอ เอาลูก40ลูกใหญ่มีไหม โอ้น่าเกลียดมากเลยพูดน่าเกลียดมาก
ก็มีแค่ฝั่งนี้แหละค่ะ
ฮะ อะไรนะ ลูกสวยๆไอ้ยาแดงเจ็ดไหม นั่นน่ะตัวนั้นที่จับแดงเจ็ดไหม เนี่ยโอ้มันลูกทรงมันไม่ได้รูปทรงหลาเลยนะ
ฝั่งนี้แดง
แต่ตัวนี้ได้ไหม
ได้ลูกแดงทั้งกอง
ลูกได้ตั้งกล่องอันนี้แดงเจนแน่นะ40ใช่ไหม เอาจ่ายไป เอา40ช่วยถือว้าได้ลูกแตงโม40ป่าแดงเจ็ด เขาชื่อว่าแตงโมอะไรอ่ะ ฮะ
กิมสันจ้ะ
กิมสัน เป็นเรื่องเลยทีนี้ไปไปไปกินปักกินสันแล้ว คนอัลไซเมอร์ปักกินสัน เอ้าฝรั่งเป็นเรื่องแล้ว ไอ้หนูไอ้หนูฝรั่ง โอ้โหเห็นฝรั่งแต่ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวมีเพลงเข้ามา เนาะคุณ